เฮ็ดบ่ทันได้ได้บ่ได้เข้ากล้องหรอก
อืมบ่แม่นกาดหรอก มันบ่ได้อยู่ไกลเด้
นี่ให้เราอันนี้ให้เราเบิ่งกันน่ะ เอาใส่ใกล้แม่เอาใส่
ก็บ่
โอ้ให้มือใส่จะจับจิ
มาพี่นี่ดอกบางใหญ่
เซ่เซ่เซ่
พี่ไอ้มาพี่
ไปพูดไปไทยน้ำเล่าวันนี้ไป ใส่ใส่ใส่เต็มหรอกไงใช่ใช่ เต็มลุมนี่ไทยมันนี่ ใช่เราบอกในป่า
น่าเอาแม่ ให้ออกใช่ค่ะ อยู่ซื่อก็สิออกทีวีย้อนเฮ็ดนี่ติเดี๋ยวนี้
เห็นบ่ นี่ก็ซุปเนาะ ซุป
สูบคือบ่ไฟเนาะ
ใส่เอาใส่เอา ว่าแต่บอกว่าเจ็บกระดูกกระด้างเกิน
ไป อืม โอเค
นี่ได้เก็บของไป
จากเมื่อเช้าประมาณจักหกโมงนี่ล่ะ
ไปข้างพี่ไปข้างพี่เออไปข้างพี่โอ้ยขอถุงใส่รถ ไปข้างตะวันออก
ไอ้เหมือนบ่ได้หลายดอกจ้า
ไปกินครับ
อืม ช่วงนี้ออกหลายบ่ปีนี้
ออกหลายครับ ออกหลายปีนี้ ผลมันดี
ช่วยค่าอาหารได้หลายบ่
หลายเติบอยู่ครับ ก็มื้อละสามเที่ยวพู้นล่ะ ถ้าบ่ได้ไปหยัง
ไปเก็บเห็ดไปกินเนาะ
ครับครับ
เรื่องของอาหารนะครับและโรคที่ต้องเฝ้าระวังของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในช่วงหน้าฝน โรคหนึ่งที่สำคัญแล้วก็เจอพบมากนะครับนะในในฤดูอื่นไม่ค่อยเจอในนอกจากฤดูฝนก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารเห็ดพิษนะครับทุกปีนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีรายงานผู้ป่วยนะครับป่วย นะครับจนถึงขั้นเสียชีวิตแล้วแต่ปีบางปีก็มีเสียชีวิตบางปีก็เป็นแค่เจ็บป่วยธรรมดาเข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลกาฬสินธุ์และก็โรงพยาบาลชุมชนอื่นๆนะครับเนื่องจากการรับประทานเห็ดพิษซึ่งเห็ดพิษเองเนี่ยก็มีพิษอยู่หลายตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนขอประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนครับการรับประทานเห็ดก็ขอให้เป็นเห็ด ที่ถ้าซื้อซื้อจากตลาดถ้าไปเก็บเห็ดเองเนี่ยคงต้องพิจารณาให้ดูให้ดีว่าเป็นเห็ดที่เราเคยรับประทานเป็นเห็ดที่รับประทานได้นะครับมีเห็ดหลายชนิดที่เป็นเห็ดพิษและมีลักษณะคล้ายเคียงกับเห็ดที่เคยรับประทานถ้าไม่แน่ใจนะครับก็ขอความกรุณาอย่าไปรับประทานไม่อย่างนั้นท่านก็จะป่วยเวลาทำอาหารทานเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เจ็บป่วยคนเดียวก็เจ็บป่วยกันทั้งบ้านแล้วถ้ามีผู้สูงอายุนะครับมีเด็กเล็กเนี่ยเวลาเจ็บป่วยจากโรคเห็ดพิษแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ครับการเก็บเห็ดเนี่ยถ้าไม่ใช่เห็ดที่เราเคยรับประทานไม่ใช่เห็ดที่เราคุ้นเคยนะครับนะเราไม่แนะนำให้รับประทานครับนะครับนะครับ